กินมะม่วงไหม มาเร็ว มาชิมแล้ว เอาชิมแล้ว เอาแล้ว เอาชิมแล้ว โอ้ย อร่อยไหม ออกมากินดีๆ ออกมากินดีๆ คุณพ่ออะ คุณพ่อมาชิมดีๆ หวานไหม อันนี้เป็นการกินมะม่วงครั้งแรกของน้องนกเลยนะคะเนี่ย แพนเพิ่งซื้อมาให้น้องได้ชิม มะม่วงน้ำดอกไม้สีทอง โลละ 30 บาท ใช่ไหม เอาหวานไหม หวานไหมคะพ่อ คุณพ่อขาหวานไหมคะ เอาไปชวนคุณแม่มากินไปลูกไป โอ้ย คุณลูกอร่อยใหญ่เลย ว้าย คุณลูกอร่อยใหญ่เลย อร่อยไหมคะ จ๊ะ อร่อยไหมคะ อร่อยไหม อร่อย คุณพ่อขาลงมาให้คุณแม่ได้กินด้วยค่ะ ให้คุณแม่ได้กินด้วยค่ะ คุณแม่อยากกินค่ะ เออ คุณแม่อยากกินค่ะ โอ้ย มันเปื้อนเลย เปื้อนลังเลย ออกไปยืนข้างนอกนะคะ จ้า สวัสดีครับ มาเร็ว ให้แม่ได้กินด้วย ลงมา หนูลงมา ต้องขยับสักนิดให้พ่อได้ขยับ แม่จะได้ลงมากินด้วย นี่คุณแม่ลงมาชิมแล้วค่ะ นั่นไง เอาไปแล้ว <laughs> คุณแม่กินคำเดียวไปเลย โอ้ ประตูแคบ น้องกินฟินมาก ฝั่งนี้น้องกินเกือบหมดเลยค่ะ พยา ทำไมน่ารักอย่างนี้ จ้า ลงมากินลูกมา มากินกับลูกเร็ว ลูกจะกินหมดแล้วนี่ ไปแล้วนะ เดี๋ยวแม่จะต้องเอาไปให้พี่ๆ น้องๆ ตัวอื่นด้วยเนาะลูกเนาะ เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวแม่เอาไปใส่กรงไว้ ใส่ในลังอาหารไว้ข้างล่างนะ โอเคไหมคะ โอเคครับ เดี๋ยวผมไปกินกับพ่อกับแม่ข้างล่างก็ได้ครับ บ๊ายบาย งำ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 